สวย
อ่าทีนี้ดูนะ เวลาวาดรูปเนี่ยอย่ากลัวผิดเพราะถ้ากลัวผิดเนี่ยมันจะมีอาการอย่างเงี้ยเขาเรียกกล้ากล้ากลัวกลัว
อ๋อ
มันจะไม่เด็ดขาด มันจะดูยึกยึกยักยักอย่าสู้อย่างนี้ไปเลยดีกว่าเห็นนะอันเนี้ยเด็ดขาด เนี่ยอย่างเงี้ยดีเส้นอย่างเงี้ยสวย เส้นอย่างเงี้ยสวยเบี้ยวนิดหน่อยไม่เป็นไรผิดนิดผิดหน่อยช่างหัวมันเขียนให้มันสนุกอ่ะเอาลองอีกที อ่ะ อ่า อ่าดี นี่แหละนี่แหละอย่างนี้แหละอันเนี้ยดี เนี่ยทำอย่างนี้อีกทำซ้ำไปเรื่อยๆเริ่มมั่นใจแล้วเห็นไหม
เล็กไป
อืม ดีวาดไปวิจารณ์ตัวเองไปด้วยอย่างเงี้ยดี เอาละอันเนี้ย ตรงนี้อันนี้สมบูรณ์เลยเนี่ยโครงสร้าง ขนาดหัวเห็นไหม สมบูรณ์เส้นสวยมั่นใจ เบี้ยวนิดหน่อยไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเอาใหม่เขียนอีก อ่ะเขียนในนี้เลย เอาตัวใหญ่ๆนะทีนี้ลองตัวใหญ่ตัวเล็กเปลี่ยนขนาดมั่ง ให้มีหลายๆขนาด ทีนี้นะ ทีนี้จุดที่ต้องแก้นะ เส้นการเริ่มต้นของตรงนี้ คราวต่อไปให้มาอยู่ตรงนี้
อืม
นึกออกใช่ไหม จุดเนี้ยให้มาอยู่ตรงนี้ รออีกที ละเกือบดีละเกือบดีละเอาอีกทีเข้าไปอีกให้มาอยู่ตรงนี้
อืม อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวนะ
สุดยอด
ตัวนี้
เจ๋ง
perfect ดีที่สุด